ตัดหน้าผีแดงเงื่อนไขสุดพิเศษของลิเวอร์พูลเพื่อคว้าตัวคูลิบาลี่ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนบอลทั่วฟ้าเมืองไทยทุกๆท่านนะครับ EPL-MANIA วันนี้เราจะพาทุกๆท่านไปดูเงื่อนไขสุดพิเศษของลิเวอร์พูลเพื่อคว้าตัวคูลิบาลี่แล้วคูลิบาลี่เขาเป็นใครทำไมถึงมีแต่คนอยากได้ก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆกับพวกเรา EPL-MANIA ด้วยนะครับพี่น้องแฟนบอลครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลเจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ตกเป็นข่าวอีกครั้งว่ากำลังมีแผนที่จะเสริมทัพใหญ่ด้วยการคว้าตัวคาลิดูคูลิบาลีปราการหลังตัวเก่งของนาโปลีทีมดังในอิตาลีเพื่อมาร่วมทัพซึ่งก็ได้มีสื่อดังจากแดนมักกะโรนีเปิดเผยว่าทีมดังจากเกาะอังกฤษเตรียมที่จะยื่นข้อเสนออีกรอบแต่หนนี้มีเงื่อนไขสุดพิเศษให้ด้วยนั่นก็คือเตรียมที่จะแถมเดยัน ลอฟเรนกองหลังทีมชาติโครเอเชียแถมบวกเงินให้กับอีกจำนวนหนึ่งโดยก่อนหน้านี้ประธานสโมสรของนาโปลีก็ได้ออกมายืนยันอย่างชัดเจนว่าหากมีการยื่นข้อเสนอที่มีมูลค่าต่ำกว่า หกสิบ ล้านปอนด์หรือราวๆ สองพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาทก็จะไม่มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายคาลิดูคูลิบาลีกันอีกต่อไปแต่อย่างไรก็ตามคู่แข่งตัวฉกาจของหงส์แดงก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองอลีร่วมลีกก็ต้องการที่จะอยากได้ปราการหลังรายนี้ไปอุดรอยรั่วในแนวรับเช่นเดียวกันซึ่งแน่นอนว่าเหตุผลหลักที่ทำให้สโมสรชั้นนำเหล่านี้ต่างพากันต้องการตัวของคูลิบาลีก็แน่นอนว่าก็เพราะเจ้าตัวสามารถทำผลงานได้ออกมาอย่างโดดเด่นและเป็นที่น่าจับตามองสักขนาดนี้ซึ่งสำหรับคาลิดูคูลิบาลีเป็นที่รู้จักกันในนาม เค ทู เขาเป็นหนึ่งในปราการหลังภูผาหินเจ้าของความสูง หกฟุตห้านิ้วและสถิติชนะการเล่นลูกกลางอากาศในฤดูกาลปี สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า อยู่ที่ สองจุดแปด ครั้งต่อเกมจากการที่เขาลงเล่นแค่ ยี่สิบหก นัดในฤดูกาลซึ่งนี่ถือเป็นหนึ่งในสถิติที่ดีที่สุดในอาชีพการค้าแข้งของเขาก็ว่าได้แม้ว่าจะมีค่าเฉลี่ยการผ่านบอลสำเร็จน้อยกว่า ห้าสิบห้า ครั้งต่อเกมในฤดูกาลปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า แต่ฤดูกาลต่อๆมาเขากลับทำได้ดีมากขึ้นถึง เจ็ดสิบจุดแปด ครั้งต่อเกมคิดเป็น แปดสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีเพียงเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างจอร์จินโญ่และฮัมซิกที่มีสถิติที่ดีกว่าเขาแต่สิ่งที่ดูจะเหมือนพัฒนามากขึ้นที่สุดสำหรับเขาก็คือการยืนตำแหน่งเพราะมันเหมือนกับว่าเขาจะอยู่ถูกที่และถูกเวลาและสามารถแย่งบอลจากคู่แข่งได้ตลอดอีกด้วยและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นที่เรานำมาฝากกันในวันนี้สามารถแสดงความคิดเห็นเอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆกับพวกเรา EPL-MANIA แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ